ปิ้ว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  ไอ้เนี่ยไอ้ดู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  ปิ้ว ปิ้ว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  อือ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้หลบได้ด้วยโอ้ The Matrix ไหนทำได้ The Matrix นี่เออเก่งเว้ยเออนั่นแหละไอ้ นี่ The Matrix ฮะ เอา เอ้ยเอ้ยไอ้เอายิงหลบฟูโอ้หลบได้ด้วย เก่งเว้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยไปยิงพี่ออมไปยิงพี่ออมเอ้ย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  เอ้ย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  เอ้ย หยุดนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบได้ด้วย อืม เฮ้ย อืม โหเก่งไว้เก่งไว้ เฮ้ย ดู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  เฮ้ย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  เฮ้ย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 นี่ ไปไหน ไปไหนจะไปไหน ไปไหนไปไหน ปิ้ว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 หลบ ฟู เอ้ยอ๋อหลบได้ด้วยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย ปิ้ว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  ปิ้ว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  ไปไหน เฮ้ยเฮ้ยปิ้ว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  อืม เอ้า เฮ้ย ว้า เออ เออเออ เออเออเออยิงยิงขึ้นเลยไอ้อยู่บิวบิวเอาเติมพลังก่อนเติมพลังก่อนโดนยิงเยอะเติมพลังก่อน เออ เอามา
มีพลังเยอะ
อ้าวปิ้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 ว
มีพลังเยอะ
อืม ปิ้ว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  ไปไหน หลบไหมโดนไหมโดนไหมเฮ้ยเฮ้ยหลบได้ด้วย เฮ้ย เฮ้ย
นี่แหละเตะไปเลย
อื มเก่งเว้ย นี่แน่นี่แน่เตะด้วยด้วยต่อสู้เหรอต่อสู้ด้วยเท้าเหรอเฮ้ยยิงเลยไอ้โห เฮ้ยไอ้ไอ้ นี่แน่แน่นี่แน่ โอ้
ต้องโดน
โห เฮ้ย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 เออ เฮ้ยเอาสู้ ไปไหน เฮ้ยชอบชอบชอบ ดูดูดูเออ ดูดูดู ดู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  เฮ้ย รอ พักก่อนปู้พักก่อน โอเคไหม เติมพลัง โอเค เฮ้ย เอามายิงเลยเอามายิงเลยเอามายิงเลย เอามายิงเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไหนน้องไหนน้องกัน
โอ้ยหนูคัน
คัน มดกัดหรือเปล่า
พอดีเลย
อ่า ไหนพักก่อนทางนั้นชุบ